ก็ข้าวเริ่มโตแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปปักเบ็ด กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก่อนจะไปเนี่ยขอกินข้าวก่อน ไม่ได้ทำคลิปหาอยู่หากินแบบจริงๆจังๆในนานละ ที่บ้านทำกับข้าวกินแลงวันนี้เป็นคั่วเนื้อครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าแกงเนื้อนั่นแหละ แกงใส่ผักพวกชะอมพวกมะเขือนั่นแหละ กลับมาบ้านเนี่ยกินอยู่ง่ายๆ เห็นข้าวที่นากอมันเริ่มใหญ่แล้วไง แล้วก็ได้ยินข่าวจากคนอื่นอะว่าเขาไปปักเบ็ดเริ่มได้ตัวปลาละ วันนี้เราเลยจะลองขอทำการแสดงบ้าง แต่ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยครับ เบ็ดพันกันละ เราเตรียมเบ็ดไปไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าหมายที่เราจะไปปักเนี่ยอยู่นาเราเอง ที่นาเราเนี่ยมีอยู่2เกือบ3ไร่ ใส่ไป30หลังก็น่าจะพออยู่ ปีที่แล้วเนี่ยมีคนมาใส่กับเรา เขาก็ได้ไปได้เยอะเหมือนกัน เหยื่อที่ใช้ปักช่วงเนี้ยก็จะหาเป็นเหยื่อเขียด ถ้าจะใส่เบ็ดไว้ทีละหลายๆหลังเนี่ยต้องหาเหยื่อเตรียมไว้ครับ เหยื่อเขียดนี่ก็หายากอยู่เหมือนกัน แต่รอบเนี้ยเราไม่ต้องหาแล้วครับ เราให้เพื่อนที่บ้านหารอไว้ให้ รอบนี้ที่มันหาได้เกือบ50ตัวมั่ง เราเลยซื้อมัน50บาท เหยื่อเขียดเนี่ยไซส์กำลังพอดีเลย ไปครับวันนี้เบ็ดพร้อม คนพร้อม เหยื่อพร้อม คอนเทนต์หาอยู่หากินเนี่ยกำลังจะกลับมา หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านอยู่ไกลเมืองครับ ทุ่ม2ทุ่มมาเสียงรถอะไรก็เงียบละ ไม่เหมือนกับตอนอยู่ในเมือง3ทุ่ม4ทุ่มก็ยังมีรถวิ่งอยู่ วันนี้อากาศเป็นใจด้วย ฝนไม่ตก หยุดตกไปวันนึง แต่ก่อนจะไปถึงหมายขอแวะร้านค้าก่อนครับ รถน้ำมันไม่มี เผื่อวันนี้เราขับเลาะปักเบ็ดน้ำมันจะได้ไม่หมด น้ำมันเนี่ยถ้าจะเติมปั๊มต้องขี่ออกไปเติมหลายกิโลอยู่ครับ ในหมู่บ้านเราเนี่ยนอกจากจะมีปั๊มหยอดเหรียญ ก็จะมีเป็นแบบขวดนี่แหละ ไหนๆก็แวะร้านค้านี่ละ ก็ทำให้มันเสร็จเลย นอกจากจะเติมน้ำมันหาซื้อน้ำซื้อลูกอมด้วยครับ แล้วก็พวกยาทากันยุงด้วย ตอนค่ำๆยุงมันเยอะ ระหว่างหน้าเดือนหน้าตุลาเนี่ยลมหนาวน่าจะมา หาส่องดูกบด้วยครับ ไม่รู้ตอนนี้กบมันเริ่มโตหรือยัง ระหว่างที่เราเลาะๆอยู่เนี่ย เสียงขี้นายก็เริ่มร้องดังละ เอาไว้วันหลังครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาไต้ขี้นาย บ้านเราเรียกขี้นาย ทางเหนือเขาจะเรียกขี้กุม อย่างที่บอกตั้งแต่ช่วงแรกนั่นแหละครับ หมายที่เราจะมาปักเบ็ดวันเนี้ยเป็นหมายทุ่งนาเราเอง ก่อนหน้าเนี้ยได้ยินเสียงปลาเล่นน้ำอยู่ แล้วก็ที่เลือกใส่เบ็ดนาเราเนี่ยไม่อยากไปใส่นาคนอื่นครับ เดี๋ยวไปเหยียบคันนาเขาพัง พอเกี่ยวข้าวนะคิดไว้อยู่ อยากเอาแมคโครมาขุดทำสระไว้สักลูกนึง ทำเป็นสระไว้ตรงกลางไม่ลึกมาก ระหว่างรอบเนี่ยก็ทำเป็นคลองไส้ไก่ ดินที่เขาขุดขึ้นมาจากสระเราจะได้เอาไปถมทาง แต่ก็ต้องไปหาข้อมูลก่อน ถ้าให้แมคโครมาเนี่ยเขาจะคิดชั่วโมงละเท่าไหร่ ตอนนี้ในหัวเนี่ยมีแต่โครงการนั่นโครงการนี่ครับ เยอะไปหมดเลย แต่มันติดที่ตังนี่แหละ ค่อยๆทำค่อยๆหาเอาไปเรื่อยแล้วกัน อย่างน้อยๆเราก็รู้ตัวเองอยู่ตลอดครับ ว่าเราทำอยู่ตลอด สอบถามครับ นอกจากเหยื่อเขียดเนี่ยแนะนำเหยื่ออะไรบ้าง วันก่อนพ่อบอกว่าเอาเหยื่อปลาหมึกแห้งมาปักก็ไม่ได้ แต่สำหรับเราว่าหน้านี้นะเหมาะที่สุดก็เหยื่อเขียดนี่แหละ แต่ก็ที่ถามไปเผื่อคนอื่นเขาเซียนกว่าเขาจะมีเทคนิคครับ จะใส่แนวเนี้ยไว้ประมาณ10หลัง ลองใส่ดูก่อนสัก10หลัง ลองดูซิว่าจะมีตัวปลาไหม ถ้ามีตัวปลาเนี่ยเหยื่อเขียดเนี่ยยังไงก็น่าจะกิน เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นไปรอที่เถียงครับ รอสักพักก่อน ให้มันเงียบๆ ให้ปลาว่ายมาเจอเขียด ให้มันกินเหยื่อ เถียงนาเราเนี่ยพอเอามาตั้งอ่ะก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ เถียงนาเราหลังเนี่ย20ใบเทา คืน1ใบเทา ขออย่างเดียววันนี้ฝนอย่าตกครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราบอกให้คนมาขุดท่อให้ พอมีเถียงนาแล้วเนี่ยก็ต้องมีห้องน้ำ ไม่มีห้องน้ำเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำลำบากครับ ต้องกลับไปเข้าบ้านโน่น ตั้งแต่ได้เถียงนามาเนี่ยก็มานอน2คืนละ บรรยากาศตอนกลางคืนก็เงียบสงบดีอยู่ เวลานอนสงบดี ไปครับ เราใส่เบ็ดไว้ประมาณ30นาทีแล้ว ไปครับ ลองพยายามเบ็ดรอบแรกกัน ว่าจะมีตัวมากินหรือเปล่า นี่ครับ เสียงขี้นายหรือว่าขี้ปุ่มเนี่ยร้องอยู่ตรงนี้แหละ ที่เราเห็นตอนเนี้ยขี้นายตัวโตละ มีปีกละ ถ้าจะออกมาไต่ขี้นายเนี่ยต้องออกมาตอนหัวค่ำ พอดึกไปมันไม่ร้องครับ นั่นไงนั่นไงร้องอยู่ตรงนั้นไง เดี๋ยวเราจะซูมไฟเข้าไปให้ดู วันนี้ยังไม่ถึงคิวหาขี้นายครับ หาปลาก่อน หมายตาไว้ วันหลังเจอกันแน่ วันนี้ขอเอาปลาก่อน ตอนที่เราเป็นเด็กเราจำความได้เนี่ย ต้นข้าวสมัยนั้นมันจะต้นสูงต้นโตมาก เดินตามคันนาเนี่ยต้นข้าวมิดหัวเลย แต่พอมาเดี๋ยวนี้เขาน่าจะพัฒนาพันธุกรรมครับ ให้ต้นข้าวเนี่ยต้นเตี้ยลง นี่ไงเบ็ดเราปักไว้ตรงไหนนะที่จริงเนี่ยถ้าเกิดใส่ไว้เยอะต้องทำเครื่องหมาย หาพวกกระดาษขาวๆหรือว่ากระดาษใสๆมาแม็กติดกับใบข้าวไว้ หลังแรกยังไม่กินเลยครับ เฮ้วันก่อนก็ได้ยินปลาเล่นน้ำอยู่นะแต่พอวันที่เรามาปักมันทำไมไม่มากินเหยื่อวะ หรือว่าเรามายามเรามาดูไวไปมันยังไม่กิน ไม่รู้ละ วันนี้เราจะเฝ้าเอาอยู่ตรงนี้แหละ เถียงนาก็มีแล้วมันจะไปยากอะไร แต่ต้องกลับไปอาบน้ำบ้านอยู่ครับ เพราะว่าทุ่งนาเนี่ยยังไม่มีห้องน้ำ หลังที่2ก็ยังเงียบอยู่ครับ เหยื่อยังมีอยู่ ที่ปักเบ็ดไว้รอบเนี้ยปักแนวนี้ทั้งหมดเลย เราจะได้หาง่าย เดี๋ยวยามรอบนี้ไม่ได้ขอกลับไปอาบน้ำบ้านก่อนครับ ค่อยออกมาใหม่ หลังนี้ที่ปักไว้ก็ยังไม่กินเลย ได้ปลาขอตัวใหญ่ๆให้หน่อยนะจะได้เอามาอวด FC เนี่ย ไม่ได้หาอยู่หากินแบบนี้นานเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าฝีมือตก กลับแล้วครับ ยามรอบแรกไม่ได้สักตัว กลับไปอาบน้ำก่อนค่อยออกมาใหม่